ไปนั่งกับใคร
ขอลิเออขอ
ไปนั่งกับกู
หึ
ขอลิอะขอ
ก็คนที่นั่งตะไคร้ละเว้ยก็บอก
กินเป็นหรือเปล่าถั่ว
มีหมู
กินถั่วเป็นป่ะ
ไปนั่งโต๊ะกับกู
หื
ใครน่ะบ้านนี่น่ะ
ไอ้แกแต่ตกแกมีไข่เว้ย
นู่นนะแกจีบนั่นน่ะ
บ้า
เดี๋ยวเรื่อง
นู่นให้ไปนู่น
บ่ ไอ้เครียด
โอ้ยเยอะแยะ
บ้าเนาะ
อันนั้นแกก็เต็มเต็งอยู่ไหน
หมุนไปนู่น
ตะเคียนกับบ่ามันเนอะ
ล่ะเห็น
บ้าคือกัน
บอกไปหาคนนู้น
ถือชาม
ไปหาตะหนึ่ง
ถือชามขาวตามกันตอนแปะตอนแปะบ่าโอ้บ่า
กี้นู่นไปหาตะหนึ่ง งงไปหาตะหนึ่งเร็วๆไปหาตะหนึ่งนู่น
ไปทางไหนเขาก็ไหลเกาะเลยจะเจ็บเขา
ก็มันกินเลือกเนาะมันไม่เหมือนในบังเนาะตำส้มตำให้ครกนึงก็กินหมด
โอ้
แม่อย่าดุเลยเนาะ
มันไม่ใช่หมาเราเนาะที่ได้กินสมตำ
เธอฝ่าไม่คุ้นแม่
เอาปาดมะม่วงให้กินก็กิน
อืม
ยังไม่ให้กินข้าวเลยวันนี้ดูอะ
กินไม่เลือกเลยเนาะ
กินแล้วตอนเช้า
ปลาตะโมยกินก็กิน
นี่
อืม
แต่ก่อนเขาขุนเช้าเย็นคราวนี้มันไม่กินข้าวเขาดัดสันดานมันขุนวันละครั้งโอ้ยเลียเกลี้ยงตับ
เออ เออ
น้ำน้ำมันเนาะ
เออนั่นเดสมน้ำหนาเลยเนาะ
มันอย่างนั้นแหละ
แต่จีต้มน้ำซุปแล้วก็มีหมูเปื่อยอย่างดี
งั้นเนาะ โอ้โ
อืม
ทำก๋วยเตี๋ยวกัน
ห
ไปเศร้าให้มัน
อือฮึ
ยิง
มันไม่กินกินได้ทั้ง
ทำเป็นยิง
อืมตัวเทียมบอกขุนวันเหลือเวลาพอ
เออน่ะเห็นไหมล่ะนั่นเอา
ไปหาตะหนึ่งแหละ
ไม่
เอาอะ
ไปหาตะหนึ่งแหละ
เออคุยกันซะไม่ต้องมาคุยแล้วกูหรอก
ดูทำตา
กินของหวาน
ดูทำสายตาด้วย
จะให้โอลีฟคุณไปให้หมด
โอ้ย
ทั้งหมาทั้งแมวขึ้นรถไปเลยขึ้นเครื่องไป
อืมว่า
อยากเอาหมาให้เขาไปเลี้ยง
อะป๊อปมันไม่เอา ป๊อปไม่เอา
ให้ดูที่ด้วย
เนาะ
โมกุลมันก็ยังเห่าใครมาก็เห่า
เธอทำตาบิ๊บบิ๊บนั่นน่ะนั่นน่ะ ดู
เฮาหมาน่ะมันดูเนี่ยหมูเนี่ยมันเฝ้าบ้านดีกัน
อืม โอ๊ยตอนนี้ก็ไม่มีหมาแล้วนะ
แก้มชกดูกล่อง
ไอ้โมกุลมันตายแล้ว มันโดนยาเขา
แก้มแก้มชกดู
เอา
ของบ้านข้างกันตายหมดแล้ว
กล่องเขาบอกว่าโอลีมาโอลีอยู่หน้าบ้าน
เออเหลือตัวหนึ่งสีแดง
ใช่หนูไม่จังไรวางยาไว้
เขาบอก ก๊บไม่เห็นเลยว่าคนไปละ
อืมทางยายบ้าน
เขาชกดูกล่อง เขาเห็นโอลีมาเขาชกดู
โอ้โหดูฟันขาวขาวด้วย
มันไปทำไปชกของเขาหรือเปล่าเขาถึงวางยามัน
ไม่ใช่